เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ เรือเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้าย เรามาร่วมเป็นสักขีพยานครับเรามาปิดกล่องเรือเก่ง สนามกุดจงอางปีหกห้า มาเป็นสักขีพยานด้วยว่าใครจะ สามารถ คว้า แชมป์ อันทรงเกียรติที่สนามกุดจงอางปีนี้ระหว่างพรปู่ศรีวันกับอีแหลวลอดฟ้าครับอาจารย์ครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสว่างร่วมกับ ทีมภาคลูกทุ่งพันข้าวเหนียว ภูมิใจเสนอ เรือคู่ชิงชนะเลิศสนามกุดจงอาง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ ร่องน้ำแดงอีแหลวลอดฟ้า พบคู่ต่อกรองร่องน้ำสีเงินพรปู่ศรีอ่อน ขอเชิญท่านติดตามรับชมได้ณบัดนี้
ตะเลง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 
ทั้งคู่ยังนิ่งอยู่ครับท่านผู้ชม ปล่อยยากนิดหน่อยครับโอ้ มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรามาดูซิว่ารอบชิงชนะเลิศสุดประเสริฐแสนหนักหนาครับตอนนี้ขุมขาทางเรามาเติมเป็นไฟแล้วใส่กันมาแบบเริ่มมาเถอะเถอะเลยทีเดียวใส่กันมาจะได้ที่ว่าตาต่อตาฟ้าต่อฟ้าหัวต่อหัวท้าต่อท้าผายต่อไปล้วนด้วยถ้วยกี่เดียวเรื่องเรื่องของทรงเกียรติเรื่องเปลี่ยนที่กี่กันมาจะได้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครลองมาดูซิว่าเราไปที่แหลวลอดฟ้าด้วยสันติกาปีกเหล็กจากว่าสีบุกูเรือคำเรือคุณใหญ่จังหวัดศรีสะเกษมาเจอกับเจ้าปูศรีอ่อนเรือเจ้าภาพจังหวัดจังหวัดวันนี้จะเป็นยังไงว่าแล้วก็ช่วงยาวสาวดีวันที่ดีใจกันชักแรงแสงมาตาต่อตาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อไปใครจะไปใครจะอยู่ใครจะได้แชมป์มาดูกันจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมขอนปู่ศรีอรได้กับแล้วลอดฟ้าครับตรงนี้ยังตียังขึ้นอยู่ยังคุยกันอยู่ยังไม่นิ่งครับเบียดเสียกันมากอดโคกันมาอยู่กอดโคกันมาอยู่เอาละนี่เอาละนี่ใครจะได้แชมป์ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกันมาที่หูก็อื้อตาก็ลายตายไม่ตายเดี๋ยวก็รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ขอนปู่ศรีอรไม่ยังขอนปู่ศรีอรไม่ยังแล้วลอดฟ้าก็ผมยังใส่มันคู่นี้ตรงนี้กำลังเข้าสู่ทุกที่สามมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมมาถึงครึ่งทางก็เริ่มพอจะเดาได้แล้วครับว่าแชมป์ปีนี้จะเป็นใครเอาละครับเริ่มคู่ขี้สูสีกันนะต่างก็ไม่ยอมเรียกว่าหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมต่างกันเสียดยัดเยียดความพ่ายแพ้ซึ่งกันและกันเอาละครับเพิ่มมาทางนั้นดูนะเอาละครับเริ่มขยับนิดเริ่มขยับไปเริ่มเห็นลางๆแล้วเริ่มมองเห็นลางๆแล้วว่าไงแล้วลอดฟ้า นี่เดี๋ยวเราพยายามขยับนี้พยายามขยับมาเอาแล้วครับเริ่มเบียดหนีแล้วเริ่มเบียดหนีแล้วเริ่มเบียดหนีมาแล้วจ้า
มาถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะไปเขาจะอยู่เขาจะได้เป็นแชมป์ก็จะได้เป็นรองแชมป์ก็ท่านผู้ชมมาดูซิว่าจะปูศรีวันจะเอาได้หรือไม่หรือว่าเป็นอีแหลวลอดฟ้าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายเอาละไหมเอาละว่าเขาจะไปเขาจะอยู่ปูศรีวันปูศรีวันอีแหลวลอดฟ้าหัวต่อหัวเพียงหัวผายไปท้ายเขาจะไปเขาจะอยู่อีแหลวลอดฟ้าศรีวันอีแหลวศรีวันอีแหลวศรีวันอีแหลวศรีวันและสุดท้ายก็ หัวเข้าเส้นชัย
เข้าเส้น
ฮะ อ๋อ ก็รอดูผลตัดสินอย่างเป็นทางละเอียดหรือว่าเป็นทางการนะครับ
โอ้ยเป็นอย่างที่บอกว่าทางร้อยเดือนนี่
แต่ว่าเป็นทางการเราไม่อยู่ไกลโพด เป็นพรปู่ศรีอ่อนกับอีแหลวลอดฟ้า รอฟังประกาศผลครับ ประกาศผลการแข่งขันเรือคู่ชิงชนะเลิศพร้อมศักดิ์พร้อมศรีพร้อมบารมีสุขเกียรติระหว่างอีแหลวลอดฟ้ากับพรปู่ศรีอ่อน และกรรมการเส้นชัยรวมกันตัดสินให้ เรือที่ได้แชมป์ปีนี้ได้แก่ ก็ได้ว่า
แก
อีแหลวลอดฟ้า
ขอเสียงปรบมือครับ ปาดสมความสาความลือตัวนี้เลย
พร้อมกันนี้กับการทำหน้าที่มาตั้งแต่เมื่อเช้าของพวกเรา ลูกๆเหมือนข้าวเหนียวครับ หากมีสิ่งใดอยู่บ้างฝากเป็นความสุขกับแฟนๆพี่น้องทุกๆท่านถ้าหากสิ่งใดพูดไปแล้วทำให้ท่านไม่สบายใจสิบนิ้วของพวกเรากราบลงกลางใจแฟนๆด้วย วันนี้ต้องลาจากท่านแล้วครับพบกันสนามหน้า ซ้ายมือครับท่านในดามสิทธิพลสุพิบาลครับ ขวามือครับผู้ทำหน้าที่ท่านศึกษาสุราวัน
ครับผมครับผม
เรือผมแดงที่ลาจากพวกเราโชคดีมีความสุขสนามหน้าเจอกันใหม่สวัสดีสวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
ขอบคุณทีมงานทำข้าวเหนียวนะครับที่ให้โอกาสและมาเป็นผู้บรรยายให้สนุกสนาน ความร่วมมือของเซลในการจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี บ้านศรีสว่างครับ